สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ซ่อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบบอร์ดลงตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็คือเครื่องที่IGBT ช็อตนะครับ นี่นะครับ ตายเรียบนะครับ โหดมากเครื่องนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประกอบบอร์ดลงเครื่องแล้วทีนี้เดี๋ยวทำการ test ให้ดูนะครับ หน้าจอผมจะต่อไว้ตรงนี้ก่อน เป็นหน้าจอสำหรับ test ยังไม่ปิดฝาเครื่องเพื่อตรวจสอบระบบต่างๆว่าทำงานผิดปกติหรือปกติอะไรยังไงไหมนะครับ ตรงนี้สายจะต่อ scope ไว้นะครับ ตรงนี้ก็ต่อไปโหลดเพื่อเตรียมทดสอบนะครับ โอเค เดี๋ยวมา on เครื่องกันเลยนะครับ ผมจะตั้งเดี๋ยวก่อนอื่น limit ไว้สัก 3 แอมป์นะครับ ผมป้อนเข้าที่ 50 โวลต์ limit ไว้ที่ 3 แอมป์on ไฟเข้ามาเลย นะครับ เอาสัก 5 แอมป์ดีกว่า 3 แอมป์มันจะ boost ไม่ขึ้นนะครับ 5 แอมป์นะ โอเค on เครื่องเลยนะครับ สังเกตอาการนะครับว่ามี ควันอะไรขึ้นไหม มีระเบิดไหมนะครับ ตาดูหูฟังเหมือนเดิม นี่เห็นไหม นี่ มี output ออกนะครับนี่เห็นไหมเสียงรีเลย์ตามลำดับนี่ก็ถือว่าอุ่นใจแล้วนะครับ มันจะมีเสียงรีเลย์อยู่ คนที่เป็นช่างนี้จะรู้นะครับรีเลย์จะต๊อกแต๊ก2ประมาณ2ที3ที คนที่เป็นช่างที่ซ่อมมาเยอะๆจะรู้นะครับว่าจังหวะรีเลย์แบบไหนที่ถือว่าปกตินะครับ ถ้าเป็นจังหวะอื่นนี้ต้อง <laughs> รีบปิดแหล่งจ่ายก็รีบปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็เข้าใจกันดีเนาะบางทีนี่เสียงรีเลย์เปิดปุ๊บรีเลย์ติดเลย อันนี้ต้องรีบปิดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรผิดปกติอยู่อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวมาดู นี่เป็น sine wave ที่ออกมานะครับนี่50 เฮิรตซ์นะครับ สวยงามนะครับผม220นะครับเปิดโหลดสักหน่อยเดี๋ยว ก่อนที่จะเปิดโหลด เดี๋ยวผม เปลี่ยนกระแสก่อนนี่กินกระแส standby 1 แอมป์นะครับราวๆ50 วัตต์ ถือว่าปกตินะครับ50 วัตต์นะวัตต์นะครับ คือ ระบบ 24 โวลต์หรือระบบ 12 โวลต์กระแสจะกินเยอะกว่านี้ แต่ให้ดูกำลังวัตต์นะครับ ไม่ใช่คนบอกว่าทำไมเครื่องนั้นกินกระแสเยอะเครื่องนี้กินกระแสน้อยอะไรอย่างนี้ต้องดูที่แหล่งจ่ายด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมจ่ายไปที่ 50 โวลต์มันกิน 1 แอมป์ก็เท่ากับราวๆ 50 วัตต์พอดีนะครับ ถ้าผม เปลี่ยนเป็น48 โวลต์นะครับเปลี่ยนเป็น 48 ให้ดูนะ เห็นไหม มันจะกิน ที่จริงกระแสควรที่จะกินเพิ่มขึ้นแต่ตรงนี้มันกินลดลงก็แปลกอยู่เหมือนกันแต่ราวๆ40 กว่าถึง 50 วัตต์เหมือนเดิมนะครับมัน จะอยู่ราวๆนี้นะครับซึ่งระบบ 24 โวลต์มันอาจจะกินราวๆ standby แอมป์กว่าๆนะครับก็ 40 กว่าวัตต์เกือบ 50 วัตต์ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะผมเปลี่ยนแรงจ่ายเป็น 50 โวลต์นะครับเพราะว่ากระแส จ่ายได้ 12 แอมป์นะครับ โอเคผม limit เป็นกระแส 12 แอมป์แล้วจะทดสอบเปิดโหลดนะครับ นี่เห็นไหม จ่ายโหลดได้ปกตินะครับทำงานปกติแล้วเครื่องนี้นะครับ ดูตรงนี้นี่ sine wave สวยๆไม่เพี้ยนนะครับหลังจากที่เปิดโหลดแล้ว sine wave ต้องไม่เพี้ยนถือว่าปกตินะครับผมก็เอาเป็นว่าเครื่องนี้ก็น่าจะผ่านแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป test แผงบนนะครับ boost MPPT นะครับต้องต่อไฟเข้าจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับผม ก็คิดว่าไม่น่าจะเสียแผงบนนะครับโดยปกติแล้วอาการเสียส่วนมากจะอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับ boost MPPT นี่ก็มีเสียมาบ้างแต่ไม่เยอะนะครับผม ก็เป็นว่าก็คงจะจบแล้วนะครับเครื่องนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เครื่องหน้าคลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะครับจะมาซ่อมอะไรให้ชมกันคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ